ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นสุกี้โรลพวกเรามาจากกลุ่มสามอุ้ยโอ๊ย สวัสดีค่ะเอ่อพวกเรากลุ่มกลุ่มนี้ปลูกมะพร้าวนะคะ วันนี้จะมาทำอาหารสุกี้โรลไปกันเลยโชว์กัน
ไป
ไป
เอา
บอบอ
แต่แดน
นี่
จ้าทำอะไรคะ
อืม
เอาวันนี้เราเราก็จะล้างผักกันก่อนนะคะ ผักของเราก็จะมีผักบุ้งแล้วก็
ใบกวางตุ้ง
กวางตุ้งนะคะแล้วก็ จะมีผักกาดขาวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มล้างแล้วก็หั่นกันเลยนะคะ เดี๋ยว
กินบ่
อุ้ย
รูปประมาณคนเอาตัวนี้บอกนะครับ แต่มาลองกินนะ ว่า กินเลยเซ่อยู่ปะ
ทำอะไรเลยค่ะ
ขับรถ
เดี๋ยวไปแกะลงรถก่อน เอาขึ้นก่อนก็ได้เธอเพอมันเต็ม
นี่นะคะเราเราเราก็จะล้างนะคะ
โอ๊ย
ลอง
จะเวลาเรามีจานเลย
เปิด
ขั้นตอนแรกนะคะของเรานะคะ ก็คือเราจะเตรียมผักกันก่อนเลยค่ะ ผักของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ชนิดค่ะได้แก่ ผักบุ้งกวางตุ้ง อันนี้เห็ดเข็มทองนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ผักกาดขาวค่ะอ่าอย่างแรกเราก็ต้องเตรียมก่อนเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนำมาล้างค่ะนำผักมาล้างให้สะอาดค่ะ
เขารีบกดอืม แล้วก็เปิด อืม เขารีบกด
ต้องต้องเล่าไปเรื่อย ไปเรื่อย
ผักที่ล้างแล้วนะคะ ขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อมาแล้วก็จะล้างผักอื่นๆต่อจนครบนะคะ
ก็จะล้างผักกาดขาวนะครับ ต่อมาก็ล้างผักบุ้งนะครับ
เบาๆด้วยพอ
โอเคแล้วเปิดแอร์ด้วยใช่ไหม
อันนี้เราหั่นอะไรคะ
อันนี้หั่นเห็ดเข็มทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะนำเห็ดเข็มทองไปล้างให้สะอาดนะคะ
อ่ะ
เนี่ยเราก็หั่น เป็น แผ่นๆก่อน เปิดเลย
เปิดเลย
วิธีการล้างนะครับ
นี่นะคะเราก็จะล้างเห็ดเข็มทองให้สะอาดนะคะ
เพราะว่าเราสะอาด
อืม พยานมาแบบเลิกวัดกดพักน้ำมัน อุ้ยจัดจานแบบสวย
นี่นะคะผักของเราก็พร้อมที่จะทำแล้วนะคะ นี่นี่เราจะมีกวางตุ้งเห็ดเข็มทอง ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ
ก็จะเป็นการซอยผักบุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็จะเอาไปรวมคลุกกับหมูครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาน้ำมาใส่หม้อเพื่อเอาไปลวกผักนะครับผม
อ่ะไปเธอชื่อมา
เดี๋ยวผมเอาหม้อไปค้างบนเตาแก๊สนะครับ
รอน้ำเดือด
ต่อไปก็จะเป็นการหมักหมูนะครับ
เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวหันเดี๋ยวเขามา
ต่อไปก็จะเป็นการหมักหมูนะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมหมูสับแล้วก็ผักบุ้งที่เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็เทลงไปค่ะ
เทลงไป
แล้วก็คลุก
แล้วก็คลุกให้เข้า
อ่า
คลุกให้เข้ากับหมู นี่ก็จะเป็นการใส่รสดีผสมนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เป็นการใส่รสดีผสมนะครับ ผสมหมักหมู
อืม
แล้วก็คน ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ใส่ลงไปสองช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วสูตรขาวนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน ต่อไปเป็นการใส่ซอสหอยนางรมนะครับ มันใกล้จะหมดแล้ว ก็ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ อืม อร่อย
ขวดนี้ก็บักหลายหนึ่ง
น้ำตาลก็นิดนึงนะครับ อืม ขย้ำเลย <laughs> คลุกให้เข้ากันขย้ำ
เราก็จะคลุกแล้วก็จะหมักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
วันที่นี้
ต่อไปเป็นการลวกผักนะครับ ลวกให้พอนิ่มเพื่อที่จะกินได้สะดวกนะครับ เอ่อเริ่มที่ผักกวางตุ้งก่อนนะครับ ลวกในน้ำประมาณ ห้า วินาทีแล้วก็นำขึ้นมาพักนะครับ โอเคครับ แล้วก็พักไว้ครับ ต่อไปจะเป็นการลวกผักให้นิ่มเพื่อที่จะให้กินได้สะดวกนะครับ เราจะนำผักลงไปในหม้อเลยนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราค่อยหยิบขึ้นมาพักไว้ครับ
ได้บ่
มันเห็นอย่างอยู่บนหม้อ
ผักนี่ได้บ่
เป็นผักกาดนะครับ
ได้ เดี๋ยวนะ
ปิดปิดก่อน จะเอาลงไป
ครับเมื่อผักได้ที่แล้วเราก็จะเอาออกมาพักไว้ที่ตรงนี้นะครับ ครับ
ต่อไปนะคะเราจะหั่นผ่าครึ่งกุ้งนะคะ เพื่อให้มันบางลงนะคะ เวลา เราไปห่อนะคะ มันจะได้ไม่คำใหญ่มากค่ะ
หายังไม่ทันเลยดูกัน เอาเอากระตูก
ห่อเลยบ่
ว่าแล้ว เอานี่มีกับ
ข้าวเหมาขันตอน อ่าตอนต่อไปเราก็จะห่อนะคะ ก็คือหยิบผักค่ะ แล้วก็ตามด้วยกวางตุ้งนะคะ จัดวางให้สวยงามค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูนะคะ เอ่อตามด้วยเห็ดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะ จากนั้นเราก็ห่อเลยค่ะ อ่านี่นะคะ พอเราห่อเสร็จแล้วเราก็ทำการนำไม้มา
เนี่ยเนี่ย เสียซ้อนกันก็ได้
มาเสียบค่ะ พอเราเสียบแล้วเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ นำมาวางไว้ที่จานแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเราจะได้ดี
มันบางๆอ่ะ มันจะแบบอันนั้น
เบิ่งทรงกวางตุ้งเบิดนี่
อ่ะลืมใส่กวางตุ้ง
โอเค เอาไป เช็ดเป็นสองชั้นเลยครับ เดี๋ยวอะไร
ถ้าบ่อยากเหี่ยเราต้องอันนี้ไว้ ต้องห่อหมูไว้ในกวางตุ้งมันจั่งบ่เหี่ยออกมา
อืม
ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลัง
ที่ถือหมูห่อเลยนะ
จะโร อ่าซุกี้โรกันนะคะ
ไม่ต้องใส่เยอะเปลือง
นะอันนี้
อุ้ย เสียบเขาทั้งสองห่อสามบอก
อันนั้นนะคะจะเป็นขั้นตอนของการเสียบไม้ค่ะ เป็นเราจะทำเป็นซุกี้โรเสียบไม้
เอาใส่สองสามอันเนาะ
อืมสามอันสวย
อืม
เฮ็ดนี่หลายบ่
เลิศ
อืมขึ้นไงใช่ปะพยายามนะ
อืม
อืม อ๋อดีโล
แสบบ่แสบก็กิน
ไประดับ เล็กกลางให่ญ่
นี นี่นะคะของเราได้แล้วนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ต้องชิมมัน
เออบ่แสบก็ต้องมามันแสบแล้ว
ม่อนซิมเนี่ย
มันยังบ่สุก
มันอุ่นๆเลยดิ
คำหน่อยคำใหญ่
ทุกคนกำลังตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแฮปปี้ อันนี้ติวนะคะ อ่าอันนี้บิ๊ก
บิ๊ก
คนนี้มอน คนนี้ฟิล์มนะคะ
พักเบิด
เอาไปยัง
โหยัง ตัวเบิร์ดตัวเบิร์ดโซ่
เอากินเอง จบจบ
เลิศจ้า
ใครอยากกินก้อนละสิบจบ
มินิมอล
อ่ะเดี๋ยวเอาเสียบมา
อ่ะน้องหมอ
แต่นี้เนี่ยซ้อนแม่มาหอครับ
โอ้มินิมอลละวัน
ถ้าเขาถามให้มักหมูอย่าตอบเลยถ้าแซ่บบอกว่าฉัน ถ้าว่าแซ่บบอกว่าบิ๊ก
อ้าว
หมูซีเบิร์แต่ใส่หน่อยเอาวันนี้
กลายเป็นวิญญาณหมู
อืมถ้ากินผักแทน
ครับขายขาย คู่ละสิบบาท
ต่อ
เอาเรื่องอะไรทำงานเลยครับ
ต่อมานะคะเราจะนำสลัดที่เราโรยแล้วนะคะ ไปนึ่งค่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาแน่นอนครับขายขาย คู่ละสิบบาท
ต่อ
เอาเรื่องอะไรทำงานเลยครับ
ต่อมานะคะเราจะนำสลัดที่เราโรยแล้วนะคะ ไปนึ่งค่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาแน่นอน
ต่อมานะคะเราจะเอา สุกี้โรที่เราโรยไว้แล้วนะคะ ลงไปนึ่งค่ะ ประมาณสักสิบห้านาที ต่อมานะคะเราจะเอา สุกี้โรที่เราโรยไว้แล้วนะคะ ลงไปนึ่งค่ะ ประมาณสักสิบห้านาที
ใช่บอก
ส่วน
ใช่บอก
ส่วนตั้ม
อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักที่น้ำ
เราต้องทำยังไงต่อมัน
ไปเลยไปเลยติวไปเลย